ป่ะ ที่เป็นเกริ่นเกี่ยวกับเป็นทางใต้นี่พอได้ไหม สามารถไหม ฝากแฟนเพลงทางใต้หน่อย
ถ้าบอกไม่ได้จะโกรธไหมคะ
ไม่โกรธ
ได้ ได้ ได้
ลองดู ลองดู ลองดูนะ อ่ะ สักนิดหนึ่ง สักนิดหนึ่ง
แป๊บเดียว แป๊บเดียว
เอาเปิดเอฟเฟกต์หน่อย เปิดเอฟเฟกต์ไมค์หน่อย อ่ะ ลองดูดิ
โอ้ แล้วว่า โอ้ งามเอยงามเอย สองมือกราบแทบเท้าน้ำตาไหล บีบหัวใจลูกนี้พ่อแม่หา ทำงานหนักไม่เวลาได้พบเจอ
ลูกไปล้างน้ำ
คร่ำครวญเพ้อทำได้แค่โทรหา สร้างความสุขให้คนอื่นอยู่เรื่อยมา ปาดน้ำตาและเวลาก็สายไป
เจ๋ง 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 ใช้ได้ ใช้ได้ รักเขา อ่ะ อย่างนี้ เดี๋ยวตอนนี้ผม